รักศักดิ์ศรี มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม เป็นผู้นำทางความคิด ยินดีต้อนรับท่านคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานโดยนายวิรัชสิทธิลา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ และนางสาวคณิษฐาจันใหม่ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ มีการดำเนินงานที่มุ่งพัฒนาสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด โดยสามารถดำเนินงานตามภารกิจ สี่ งานของสถานศึกษา และดำเนินงานตามนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ มีการวิเคราะห์และวางแผนพัฒนาหลักสูตร สาระการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา โดยมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้วิเคราะห์และลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้แหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และครอบคลุมการประเมินพฤติกรรมของนักเรียนทุกด้าน พร้อมทั้งรายงานผลการเรียนต่อนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการ โครงการเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และส่งเสริมให้มีการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ รวมทั้งสถานศึกษาส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการวางแผนและผลิตสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ มีการใช้และพัฒนาสื่อในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศภายในที่ส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์มีการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และจัดทำรายละเอียดแผนงบประมาณ แผนงาน โครงการ ตามกรอบประมาณการรายจ่ายของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับภารกิจ นโยบาย และจุดเน้นหน่วยงานต้นสังกัด โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการดำเนินการจัดทำบัญชีทางการเงินให้เป็นไปตามขั้นตอน และวิธีการที่กระทรวงการคลังกำหนด มีการวางแผนการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุ พร้อมทั้งควบคุมดูแล บำรุงรักษา และจำหน่ายพัสดุให้เป็นไปตามระเบียบที่กำหนด มีการรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณ และจัดทำรายงานทางการเงินต่อหน่วยงานต้นสังกัด สาม ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่ใช้ในการวางแผนการมอบหมายงานให้สอดคล้องกับความรู้ความสามารถและความต้องการของโรงเรียนมีระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน มีการจัดทำบันทึกข้อมูลการลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามระเบียบและแนวปฏิบัติที่กำหนดขึ้น มีการเสริมสร้างและพัฒนาวินัย จริยธรรม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อป้องกันการทำผิดวินัยและส่งเสริมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณตามมาตรฐานวิชาชีพ โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนา พร้อมจัดทำรายงานการประเมินตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทำงาน ความก้าวหน้าในวิชาชีพ สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์มีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐาน ถูกต้องมีประสิทธิภาพต่อการใช้งาน และพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ โดยผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย เพื่อให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลตามวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่กำหนด มีการดูแลอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา ให้ถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอกับนักเรียน มีการดำเนินงานเกี่ยวกับกิจกรรมนักเรียน เช่น งานปกครอง งานกิจกรรม งานบริการ เป็นต้น เพื่อช่วยส่งเสริมการเรียนการสอนในหลักสูตรให้บรรลุผล ห้า นโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์มีการปลูกฝังนักเรียนให้มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการน้อมนำพระบรมราโชวาทด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างยั่งยืน โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน ครูและผู้ปกครอง มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ ผู้เรียนได้รับการเรียนการสอนกับครูที่ทำงานอย่างมีความสุข ส่งผลให้เกิดผลการปฏิบัติงานที่ดี มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ทุกคนในองค์กรมีความสุข ความสามัคคีจะนำมาซึ่งความสำเร็จและความสุข ขอขอบพระคุณค่ะ